นะเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายภาคมืด ภาคมารสายต่างดาวนะต่างดาวภาคมารทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนะ จอมขมังเวทจอมคุณไสยจอมคาถาอาคมทั้งหลาย นะหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชีนักบวชนักพรตฤาษีดาบสทั้งหลาย นะฆราวาสก็ตามที นะ บริวารแห่ง ต่างดาวสายมืดทั้งหลายก็ตามนะ ที่อยู่บนโลกนี้ นะแล้วก็เรา โหงพรายพรายกระซิบทั้งหลายนะ พรายทั้งหลายภูตผีปีศาจนะวิญญาณมีฤทธิ์ทั้งหลายนะอสูรทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นนะ กรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาอาคม นะใดๆก็ตามนะ ในการกลั่นแกล้งรังแกปิดกั้นปิดบังกีดกันขัดขวางฉุดรั้งหน่วงเหนี่ยวความคลี่คลายสว่างไสวในพระธรรมการบวชการสละการเกื้อกูลในพระศาสนาและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลายหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการรบกวนรังควาน นะเหล่าองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ไม่ให้ได้พักผ่อนก็ตามนะตอกย้ำโดยการ ใช้เชื้อโรคโรคระบาดใดๆก็ตามโยนวิบากความเจ็บไข้ได้ป่วยนะให้เหล่าผู้โปรดสัตว์องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็ตามนะจนต้องเจ็บไข้ได้ป่วยชะงักงานในการโปรดสัตว์ทั้งหลายนะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ตบะฌานญาณนะในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามนะเอาไว้เป็นท่าใช้งานเอาไว้ไปสอดแนมหาข้อมูลนะเอาไว้ไปหลอกหลอนนะสร้างความหวาดกลัวหวาดผวาความวิปลาสคลุ้มคลั่งในจิตในใจให้ผู้คนทั้งหลายนะต้องหวั่นไหวหวาดกลัวหวาดผวาสติวิปลาสไป นะหรือว่าใช้ไปในการทำร้ายทำลายนะคู่กรณีกรรมนะให้เกิดการสูญเสียให้เกิดอุบัติเหตุนะให้เกิดการ เสียชีวิตก็ตามนะหรือว่าใช้ไปเพื่อควบคุมบังคับผู้อื่นให้เป็นไปตามที่ตนต้องการก็ตาม นะกรรมที่เคยใช้ตบะฌานญาณทั้งหลายในการสะกดกดข่มดวงจิตหนึ่งดวงจิตใดหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามนะเพื่อดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมี ที่วาสนาบารมีทั้งหลายเอาไปใช้เพื่อตัวเองนะเอาไปเสริมกำลังตัวเองมาใช้คัดง้างกับพระศาสนา มาใช้คัดง้างกับพระธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น นะจน กลายเป็น กรรมเบียดเบียนนะ แพร่กระจายไปทั่วสังวัฏทั้งหลายนะกรรมใดๆก็ตามที่เคยใช้ยานวิถีนะในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจนะบิดเบือนความเป็นจริงโกหกหลอกลวง ป้ายสีป้ายใส่ร้ายป้ายสีนะ ต่อหมู่เหล่าผู้คนทั้งหลายนะก่อให้เกิดความเข้าใจผิดในพระธรรมนะองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์หรือวิธีการในการโปรดสัตว์ขององค์มหาบารมีก็ตาม <coughs> จนก่อให้เกิดการ ปฏิฆะขัดแย้งนะแล้วก็เคลือบแคลงระแวงสงสัย การวิพากษ์วิจัยวิจารณ์นะจนกลายเป็น แง่เป็นมุมนะปิดบังสัจธรรมต่อ หมู่เหล่าผู้คนทั้งหลาย <coughs> ทั้งหมดทั้งสิ้น นะแล้วก็ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ยานวิถีทั้งหลายนะในการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ <coughs> นะ ในการ <coughs> ก่อให้เกิดความเข้าใจผิด นะในเนื้อหาพระธรรมในองค์มหาบารมีเองนะในพระสัจธรรมเองก็ตามนะจนกลายเป็นความ ปฏิเสธปฏิฆะ นะทำตัวออกห่างนะหรือว่าเคลือบแคลงระแวงสงสัย หรือพร่ำบ่นกลด่าสาปแช่งทั้งหลายนะต่อพระสัจธรรมต่อองค์มหาบารมีก็ตาม <coughs> นะแล้วก็ สิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ญาณวิถีนะในการเชื่อมจิตชักจูงจิตสะกดจิต นะผู้คนทั้งหลายนะให้ต้องหลงศรัทธาหลง ยึดติดนะในสิ่งที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมนะสร้างเป็นสำนักตำหนักลัทธินิกายใดๆก็ตามนะพาผู้คนหลงวกวนในวิธีกรรมนะในการ ทำเพื่อสนองตนเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะจนออกห่างจากพระธรรมในที่สุดหรือสิ่งใดก็ตาม ที่เคยใช้อิทธิฤทธิ์เดชใดๆก็ตามนะ ดลบันดาลให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วย นะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์นะทีมปราบทั้งหลายนะแล้วก็ การใช้อิทธิฤทธิ์เดชนะก่อให้เกิดความติดขัดข้องคา นะในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายนะในบุญบารมีที่ควรจะได้รับทั้งหลาย นะในความสัมพันธ์นะต่อ ทุกภาคส่วนนะจนกลายเป็นความติดขัดข้องคานะจนกลายเป็นการไม่สามัคคีต่อกันนะการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้ง นะเกิดแง่เกิดมุมในการอิจฉาริษยาแบ่งแยกต่อกันและกันทั้งหมดทั้งสิ้น นะหรือสิ่งใดก็ตามที่เคยทำไว้ทั้งหมดทั้งมวลนะ ที่ยังเชื่อมโยงอยู่กับผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะวิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้เชื่อมโยงไว้นะก็ให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับ กักขังตัวมันเองนะต่อเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารทั้งหลายเหล่า ต่างดาวภาคมืดทั้งหลายเหล่ามารภาค มารต่างดาวทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็เหล่าบริวารที่พ่วงพันมาไม่ว่าจะทิพย์จะหยาบก็ตามนะให้ได้มีส่วนนะในวิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นที่เคยทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และที่จะมีต่อไปในอนาคตนะขอให้วิบากกรรมเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้น ตีกลับย้อนกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปลาสคุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็ สิ่งใดก็ตามนะที่เรา ภาคหยาบทั้งหลายนะ ได้เคยกระทำไว้ในการทำตัวเป็นกาฝากก็ตามนะกลายเป็นหอกข้างแคร่นะกลายเป็นภาระกลายเป็นปัญหานะต่อวัดวาศาสนาก็ตามต่อองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามนะ ในการทำตัวเป็นภาระนะในการ ลักขโมยลักมีการลักเล็กขโมยน้อยก็ตามค้ายาเสพติดก็ตามนะ สูบบุหรี่ในที่ไม่ควรก็ตามนะจนกลายเป็นการรบกวนรังควานนะต่อเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะ การฉ้อฉลคดโกงใดๆก็ตามการยืมเงินเล่ห์เหลี่ยมแง่มุมการโกหกหลอกลวงการฉ้อฉลซึ่งกันและกัน นะจนทำให้การโปรดสัตว์กลายเป็นสิ่งที่อยู่ยากอยู่ลำบากไปทั้งหมดทั้งสิ้นนะ การทำตัวเป็น หมาหวงก้างนะหมาคนหวงที่ทั้งหลายนะ ปิดกั้นที่อยู่ที่อาศัยสำหรับเราผู้โปรดสัตว์ที่แท้จริงทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นก็ให้วิบากกรรมเหล่านั้นทั้งหมดทั้งมวลได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเอง กลายเป็นความเจ็บป่วยทุกข์ทรมานเรื้อรังร้ายแรง รักษาไม่หายบาดเจ็บล้มตายด้วยความเจ็บป่วยเหล่านั้น นะแล้วก็ กลายเป็นความวิปริตวิปลาสคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจนะกลายเป็นโรคทางจิตเวชทั้งหลายนะแล้วก็กลายเป็นความติดขัดข้องคาในเหตุปัจจัยทั้งหลายในทรัพย์สินเงินทองที่ควรจะได้ใน หน้าที่การงานในค่าจ้างแรงงานทั้งหลายนะในบุญบารมีทั้งหลายที่ควรจะได้นะในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตในความสัมพันธ์ต่อทุกๆภาคส่วนนะที่เกื้อกูลสนับสนุนอยู่ทั้งหมดทั้งสิ้นให้ต้องติดขัดข้องคาการเกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งผิดใจแบ่งแยกแตกแยกกันเองผิดใจกันเองนะจนทำร้ายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเอง จนไม่สามารถเป็นกำลังให้เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารได้อีกต่อไป นะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเหล่านี้นะ ได้ มีผลนะ ให้กับเหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารตลอดถึงต่างดาวฝ่ายมืดทั้งหลาย มารต่างดาวทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดถึงบริวารนะพึงมีส่วนในการสะกดนี้ นะ โดยทั่วกันนับแต่กาลบัดนี้ไปตลอดกาล และสิ่งใดก็ตามที่เหล่าซาตานเหล่าภาคมืดภาคมารต่างดาวภาคมืดทั้งหลายมารต่างดาวทั้งหลาย นะแล้วก็บริวารที่พ่วงพันได้เคยดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีอธิวาสนาบารมีจากทุกๆภาคส่วนไป ใช้เพื่อตัวเองนะในการทำกิจต่างๆที่ไม่ตรงเนื้อหาพระธรรม นะใช้เพื่อสนองตัวเองก็ตามใช้ทำลายวัดวาศาสนาก็ตาม นะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่เคยให้พลังอำนาจนะให้ลาภสักการะให้ลาภยศสรรเสริญไว้ต่อภาคส่วนหนึ่งภาคส่วนใดก็ตามนะเพื่อเอาไปทำกิจต่างๆนะในการบ่อนทำลายวัดวาศาสนาองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามก็ให้พลังงานเหล่านั้นสูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดสิ้นนับแต่กาลบัดนี้เป็นต้นไป ให้การสะกดการจองจำนี้มีผลต่อทุกๆภาคส่วนไปตลอดกาลนะตั้งแต่กาลบัดนี้ เทินโส โสโส